ก็ไม่ได้รู้สึกดีนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะจริงๆมันคือความสูญเสีย มันมีคนที่เสียหายแล้วก็มีหลายท่านที่เสียชีวิตขาดสมาชิกในครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมองว่ามันเป็นการทำนายที่เราควรจะภูมิใจมันไม่ควร ปายก็ยอมที่จะทายผิดในเรื่องของพวกนี้น่าจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้รู้สึกดีอะไรเลยเนาะคือด้วยกฎของธรรมชาติอะนะคะอันนี้เราไม่ได้พูดเรื่องของไสยศาสตร์เนาะโรคมันเริ่มทรุดและมันก็มีอายุของมันในเรื่องของดินที่มันเสื่อมหินที่มันมีปัญหามันมีรอยเลื่อนรอยแตกรอยร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งรอยเลื่อนใหญ่เนี่ยมันก็ค่อยๆเลื่อนแล้วก็ภูเขาไฟเขาก็เริ่มตื่นแล้วลูกใหญ่ๆเริ่มตื่น มันก็มีหลายประเทศหลายอุทยานที่เขาปิดกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพม่าเนี่ยถามว่ามันจะหมดในเรื่องของ after shock ไหม เรื่องของ after shock เนี่ยปาคิดว่าน่าจะยังไม่น่าหมด แต่ว่าเรื่องของการที่จะเกิดแผ่นดินไหวซ้ำซ้อนขึ้นมาอีกเนี่ยเกิด และทีนี้มันไม่ได้เกิดแค่พม่าสิ น่าจะมีประเทศอื่นๆอีกที่เกิดขึ้นแล้วก็ส่งรอยร้าวส่งเอฟเฟกต์หลังจากนั้นอีกพอสมควรนะคะ เท่าที่จำได้นะคะ เพราะว่าจริงๆวันนั้นก็น่าจะพูดที่นี่แหละในห้องนี้เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่ปายเห็นนะปายจำได้ก็คือมันตรงเนี้ยมันมีควันออก แล้วมันก็มีตึกที่มันทรุดลงมา เสร็จแล้วปายเห็นเป็นเส้นลงมาแบบนี้ คือเส้นมันเอียงแบบนี้นะ มันไม่ได้เป็นเส้นแบบนี้ เส้นมันเอียงมาแบบนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนมันเหมือนรากแก้วแตกแขนงเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยชัวร์ว่านั้นน่าจะเป็นเหมือนกับแผ่นดินไหวหรือว่ามี after shock เกิดขึ้นหลังจากนั้น ไม่ได้บอกให้ตระหนกนะ แต่ว่าก็คืออยากให้โหลดแอปไว้ก่อนนะคะสำหรับพวกแผ่นดินไหวอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็อยากให้เลือกสถานที่กับฤดูกาลในการไปเที่ยว ขอใช้คำนี้ดีกว่านะคะ ประเทศที่อยากให้ระวังนะคะ1ประดิษฐ์2จะเรียกว่าอะไรดีอะประเทศที่เป็นเกาะแล้วก็นับถือพราหมณ์ฮินดูและผีเป็นหลัก ใกล้บ้านเราอันนี้น่าจะนึกออก แล้วก็อีกที่หนึ่งก็มีความเจริญค่อนข้างสูงสูงมากเป็นประเทศที่คนมีคุณภาพชีวิตที่เกือบว่าดีมากๆ เกือบที่สุดของเอเชียนะคะ เป็นเกาะเหมือนกันตรงนั้นเนี่ยน่าจะได้รับเอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามเกาะเนี้ยก็อยากให้ระวังมากๆ ของไทยนี่เป็นลูกหลงเป็นผลกระทบไปมองว่ามันคือมันเกือบจะปลายทาง ขนาดปลายทางยังขนาดนี้นะแล้วต้นทางจะขนาดไหน อันนี้ก็แอบขนลุกเหมือนกัน สิ่งที่พอจะรู้สึกอยู่บ้างเนี่ยจุดศูนย์กลางมันยังไม่ได้อยู่ที่เรา เพราะฉะนั้นก็เบาได้หนึ่งอย่าง แต่เรื่องที่น่ากังวลมากกว่าแผ่นดินไหวคือเรื่องของการ ฉ้อโกงทุจริตในเรื่องของการก่อสร้างตรงนี้มันจะผุดขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็นเลยว่า ไอ้ที่เราอยู่ๆกันมาเนี่ยเฮ้ยมันสร้างจากแบบนี้เหรอมันทำจากแบบนี้เราโดนโกงกันมาขนาดไหน
ปีใหม่ไทยนี้จะมีอะไรแรงๆเกิดขึ้นบ้าง แบบใหญ่
ใหญ่ๆเหรอก็ไม่ค่อยอยากให้มันเกิดใหญ่ๆหรอกเนาะแต่ว่าฝนมันมาแล้วนะคะทีนี้ฝนมาเนี่ยมันจะเป็น ท่านใช้คำว่า สงกรานต์ฝน ก็คือ ฝนจะตกอะเราอาจจะไม่จำเป็นต้องหาน้ำเพื่อมาเล่นสงกรานต์ก็ได้ อาจจะเล่นน้ำฝนไปแล้วก็ไอ้ซากรอยปลักหักพังทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็เป็นฝุ่นเป็นกองติดอยู่ตามท่อน้ำลงมาปุ๊บไหลไม่ได้ระบายไม่ได้ อันนี้ก็จะหนักอีกเพราะฉะนั้นต้องฝากท่านผู้ว่านะคะช่วยเคลียร์ตรงนี้รู้แล้วท่านเหนื่อยมากนะทำทั้งตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นแต่ทีนี้เรื่องของการระบายท่อเนี่ยสำคัญแล้วก็ถ้าท่านยังไม่ได้จัดสรรคนเพื่อมาเคลียร์ตรงนี้เนี่ยเราน่าจะเจอปัญหาเรื่องของการระบายน้ำไม่ทันแบบ ค่อนข้างหนัก